สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับต้อมพามารีวิวรถแม็คโครเข้าใหม่นะครับอ่าตัวนี้เป็น Mitsubishi นะครับ อ่ามิตซูมีหัวเก๋งนะครับ ขนาดประมาณ สี่ ตันครึ่งนะครับ ตัวนี้ Mitsubishi นะครับ MM สี่สิบห้า นะครับ เป็นรถแมคโครมีหัวเก๋งแท็กยางนะครับ ตัวนี้สามารถเดินถนนเดินถนนลาดยางคอนกรีตได้เลยนะครับ มาใหม่นะครับ ตัวนี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ รถมือสองสภาพดี พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์มิตซูนะครับ มิตซูสี่สูบ รุ่นนี้เป็นปั๊มนิ้วนะครับนี่ อันนี้ปั๊มนิ้วนะครับ ก็คือ มันจะทำงานค่อนข้างไวนะครับ กว่ารุ่นเก่าที่เป็นปั๊มเฟืองนะครับ สีเดิมๆนะครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ แขนค่อนข้างจะยาวกว่า สี่สิบ หน่อยนะครับ ช่วงล่างเฟรมนะครับ สวยอยู่นะครับ นี่สไลด์คอข้างหน้าได้นะครับ นี่ซ้ายขวานะครับ มีใบมีดนะครับ ปรับดันด้านหน้าได้นะครับผม นี่บุ้งกี่สภาพเดิมๆนะครับ ท้องยังสวยอยู่ บูมอาร์มเดิมนะครับ สวยๆกันเลย มีหัวเก๋งนะครับ แต่ไม่มีแอร์นะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ นะเดี๋ยวดูข้างในนะครับ รถญี่ปุ่นนะครับ มันเป็นเมืองหนาว มันจะเป็นแอร์ร้อนนะครับผม ทางร้านหุ้มเบาะขึ้นมาใหม่นะครับ เศษพลาสติกไว้ control สั้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลองข้างในนะครับ นี่ครับ เราลองสตาร์ทกันดูนะครับผม test เบื้องต้นกันนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีอยู่นะครับ อ่ะลองดูนะครับ อาร์มเข้าออกครับผม ก็ไวดีนะครับผม ใช้ได้ ปั๊มยกนี่ครับ ดีนะครับ กดตัวลอยได้เลยนะครับ นี่ครับ test นะครับ ไม่โหลดนะครับผม ใช้ได้เลย ก็พี่ๆท่านใดหาแมคโครครับ สี่สิบ นะครับ สภาพมีหัวเก๋งแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมต้อมได้นะครับ เบอร์โทรสองเบอร์นี้เลย ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สี่ นะครับ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม ครับ ยังไงฝากไว้ด้วยครับ Mitsu MM สี่สิบห้า นะครับ ขนาดเท่าเท่า พี ซี สี่สิบห้า นะครับ ของโคมัสุ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ